มาแชร์เทคนิคเอาน็อตขาดออกง่ายๆ ฉบับเรา เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห บอกตรงๆว่ากังวลมากๆเลย เฮ้ย จะเอาออกได้หรือเปล่า นี่เลยครับ ขาดแบบนี้เลย ไปถามร้านช่างแถวบ้านก็ไม่มีใครรับทำเลยนะครับ สรุปเปิดซื้ออุปกรณ์มาเอง นี่คืออุปกรณ์ถอนน็อตเกี่ยวสาย เพื่อนๆต้องซื้อแบบมีราคานิดนึงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะถอนไม่ออก ต่อมาก็คือดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับ โดยเราจะใช้เบอร์ สองจุดห้า เพราะขนาดน็อตของเราเป็นเบอร์ สิบ อุปกรณ์สุดท้ายก็เป็นสว่านไฟฟ้าอะไรก็ได้ ขั้นตอนแรกในการทำเราลืมอัดคลิปไว้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ขั้นตอนไม่ยากครับ แค่เพื่อนๆเอาสว่านเนี่ยเจาะไปที่รูน็อตที่มันค้างอยู่นะครับ จากนั้นก็ใช้ดอกถอนเกลียวเนี่ยตีเข้าไป สองสาม ที จากนั้นใช้คีมล็อก และหมุนไปทางซ้ายก็จะออกง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าน็อตของเราเป็นเบอร์ สิบ นะครับ ก็ให้ใช้ดอกถอนเกลียวเนี่ยเป็นเบอร์เล็กสุดเลย จะได้ประมาณนี้ ตอนแรกเครียดมากๆเลย แต่พอถอดออกมาแล้วฮู้ทุกอย่างโล่งไปหมดเลย ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดนี่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ